สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ล่าสุดเลยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้นี่สดๆนะฮะในในตอนนี้วันนี้ผมจะลงวันนี้เลยนะครับคลิปนี้ ว่าด้วยเรื่องของตลาดนายฮ้อยนะครับอ่าตลาดนายฮ้อยต่างๆเนาะนะครับ อ่าผมว่ามันเป็น เขาเรียกว่า เป็นฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนสำหรับพี่น้อง นะสำหรับพี่น้องในวงการไก่ชนเรานะครับนะ มันสามารถส่งไปต่างประเทศได้และมันสามารถทำกำไรได้ ด้วยสายตาของคนที่เล่นไก่เป็นดูไก่ออก นะครับ นะราคามันแพงไหมมันอยู่ที่ว่าเราเป็นคนที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเราเป็นคนแรกจากสนามเนี่ยมันจะไม่แพงหรอก นะ เจ็ดพัน แปดพัน แต่ไก่นั้นน่ะเรามาขายต่อ นะครับ ไก่เราเอามาขายต่อ นะเจ็ดแปดพันแต่เราเอามาขายต่อในราคา หมื่นห้าสองหมื่น แล้วหมื่นห้าสองหมื่นเขาก็ซื้อกันซึบเอาไปขายต่อได้อีก หกเจ็ดหมื่นเลย โอ้ นะครับ บางคนนะเป็นนายฮ้อยอย่างเดียวเลยเป็นนายฮ้อยเป็นพ่อค้าคนกลาง ไม่ได้เป็นคนไปถ่ายคลิปมา ไม่ได้เป็นคน เจ้าของไก่แต่เป็นพ่อค้าคนกลางเอาสายตามาทำงาน นะครับผม ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ผิดนะ นะคุณก็ก็ได้นะครับก็ก็ได้เลยดีเลยนะเรามีเงินลงทุนหน่อยเราซื้อไว้เองซื้อไว้เองก่อนก็ได้หรือเราเป็นผู้ประสานก็ได้นะครับผม นะผมก็เป็นอย่างนั้นแหละผมก็เป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางคนนึงนะฮะ นะผมก็ซื้อมาเลี้ยงตีเองด้วยนะหลักๆนะครับหลักๆผมก็ผมก็ทำกลุ่มขายด้วยซื้อเลี้ยงตีเองด้วยทำฟาร์มขายเป็นเชิงพาณิชย์ด้วยขายลูกไก่มันด้วยขายลูกไก่ด้วยนะครับผม ซื้อสายพันธุ์ ดังๆเก่งๆมาเติมด้วยนะครับผม นะ ผมอยู่กับ กลุ่มนายฮ้อยมาสักประมาณเนี่ยหลังสงกรานต์มานี้นะจริงจังที่ผมเปิดกลุ่มนายฮ้อยเนี่ยนะครับผม สำหรับท่านที่ถามว่าเอออยากจะเข้ากลุ่มนายฮ้อยเนี่ยเข้าเนี่ยอยู่เนี่ย ใต้คอมเมนต์ในในในบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านแดงมีหมดเลยตามผมไม่ยากหรอกครับตามผมไม่ยากหรอกเดี๋ยวท่านก็เห็น ติดตามเข้ากลุ่มได้ครับ นะฮะ นะก็ เท่าที่ผมมาอยู่ในกลุ่มนายฮ้อยตั้งแต่หลังสงกรานต์มานะ วันที่ยี่สิบ ที่ผมที่ผมเปิดกลุ่มนายฮ้อยมากลุ่มนายฮ้อยผมเนี่ยตอนนี้สักสองพันคนละเดี๋ยวก็จะเต็มห้าพันละนะครับมีอยู่กลุ่มหนึ่ง นะครับ หลังสงกรานต์มาเนี่ยผมก็ซื้อไก่ด้วย ซื้อมาไว้ขายด้วย ซื้อมาเลี้ยงเองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับผมเป็นพ่อค้าคนหนึ่ง นะเอาสายตาเราคัดมาจากที่แบบ เอฟ ซี ก็ ทั้งส่งไก่ของตัวเองด้วยไก่ในสนามที่ไปถ่ายมาด้วยส่งมาให้ผม แล้วก็มีนายฮ้อย ที่ทำธุรกิจนี้ทำอาชีพนี้อยู่แล้วก็ก็มีส่งมานะครับอ่ะผมก็ได้คัดได้กรองได้ดูแล้วก็เสร็จปุ๊บผมก็ลงไปในกลุ่มผมอ่ะ เอฟ ซี ก็ซื้อไปแบ่งกันไปโอ้ เป็นอาชีพที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับนะ สำหรับผมนี่เป็นนักธุรกิจเนี่ย ผมก็ยังมองอยู่ว่ายังไม่มีธุรกิจธุรกิจที่เราทำเนี่ย ยังไม่มีธุรกิจไหนที่มันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะธุรกิจที่แบบไก่ตัวหนึ่งราคาเป็นแสนก็มีนะครับเป็นล้านก็ได้นะครับ นะ จับเรื่องจับประเด็นก่อนผมซื้อไก่มาจากกลุ่มนายฮ้อยเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดตัวซื้อมาเลี้ยงเองนะเจ็ดตัว ผมเอาไปตี ผมเอาไปตี นะครับ ผมเอาไปตี เก้า เก้าไฟเก้าครั้งเก้าครั้ง ผมชนะหกเสมอสาม ชนะหกไฟเสมอสามไฟตีสามยกนะ นะตีสามยกตีเงินตีข้างละห้าพันเนี่ย ข้างละห้าพันข้างละหมื่นประมาณนี้ตีสามยกก่อนไล่ไล่ดูก่อนเรามาเช็คดูเช็คไก่เฉยชนะหกตัวอันเดียวก็มี อันกว่าแค่นั้นครับนะ ล่าสุด อินทรีแดงผมชนะ สองอันกับ สิบ สิบ ห้านาที นะครับ ดูชนะ เยอะแล้วก็ไอตัวที่เสมอสามตัวคือตัวไหนรู้ไหม เสมอสามตัวเนี่ยเป็น ไก่อ่อนทุกทุกตัวเลยเป็นไก่ที่แบบไก่อายุแปดเดือน แล้วไม่เคยมีไฟมาจากไหนผมแบบว่าผมไป ผมซื้อไก่จากนายฮ้อยก่อนอันดับแรกผมซื้อมาปุ๊บสองหมื่นอย่างเงี้ยสมมุตินะผมเอามาตีชนะอันเดียวผมก็เลยไปซื้อแบบคู่เกิดมันเทื่ออะไรมันมาด้วยแล้วผมก็เอามาปั้นมาเลี้ยงมาตีก็เลยเสมอ เสมอเป็นตัวดีนะนะครับเสมอเป็นตัวดีทั้งสามตัวเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าอืม เข้าใจเลย นะครับไก่นายฮ้อยเนี่ยเข้าใจเลยเข้าใจได้เลยว่า มันมันมันเคยตีมาแล้วสองสามไฟเนาะนะครับเรามาไล่สามยกมันก็ตีง่ายไงนะครับผมโอกาสแพ้ก็น้อยเต็มที่มันก็แข็งแล้วถ้าสมมติว่าเขาเก่งเจอตัวเก่งเขา อ่าอย่างน้อยๆก็เสมอ นะหรือส่วนมากไก่เปรียบหน้างานมันจะเป็นไก่คัดไก่อ่อนไก่อะไรเงี้ยเพราะว่าไก่นายฮ้อยเราชนะมาสามครั้งแล้วเรามาไล่สามยกมันก็ มันก็ดูสบายใจไงครับนะ บางตัวเขาตีกับผมนะเขาเก่งมากเลยนะเขาตีผมไก่ผมล้มลุกลุกขึ้นมา ไก่ผมนี่ล้มลงไปเลยนอนเลยลุกขึ้นมาใหม่ตีเขาวิ่งหนีเลยก็มีนะครับเขาอะนะฮะ ใจมันได้แล้วก็มัน มันทนแข้งได้มันเคยโดนตีมาอะไรเงี้ยนะครับ นะนี่คือ ข้อดีนะครับนะผมลงไปในกลุ่มเลยแหละนะครับผมทำสถิติไว้ด้วยผมพิมพ์ไว้ในโน้ต ว่ามันชนะมาวันไหนชนะยกไหนยังไงตัวไหนชื่ออะไรผมลงไว้หมดเลยเพราะว่าเราเวลาเราเลี้ยงออกตีเราจะได้ดูวันวันที่มันตีมาล่าสุดวันไหน ชนะอันไหนเอาไว้ประเมิน ผมลงสถิติไว้นะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ยนี่เดือนหก วันที่ห้าเดือนหกเนี่ย เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนห้าทั้งผมชนะผมตีเก้าไฟผมชนะ หกเจ็ดแปดเก้าเสมอสามไฟ ยังไม่แพ้เลย นะได้ทุนคืนทุกตัวแล้วก็กำไรด้วยเอากำไรไปซื้อตัวใหม่ นะครับ นะ แล้วก็ รับซื้อไก่มาเอามาขายบวกกำไรไปตัวละ สองสามพัน ก็เป็นรายได้อีกนะครับเอาสายตาเราทำงาน นะครับผมนะ คือโอเคนะครับใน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 ตอนนี้นะครับแล้วก็ ก็จะมีนายฮ้อยเข้ามาอยู่ในกลุ่มผมหลายๆหลายๆคนบางคนก็เอามาตัดมาตัดซื้อผมไปตัดไปผมก็ได้กำไร สองพัน ตัวนี้ได้กำไรพันหนึ่งตัวนี้ตัดไปเขาก็ เขาก็ไปแบ่งต่อเขาก็ได้กำไรของเขานะครับทำกำไรกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะก็เออทำกันไปตัวหนึ่ง มันเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับจากต้นทาง เออ เจ็ดพัน แล้วก็มาทอดสองก็มาประมาณหมื่น ประมาณ สองหมื่นสองพัน แล้วก็ทอดสามผมก็มาขาย นะ ผมก็เอามาขายล่าสุดก็ประมาณ พอมันมา สองหมื่นสองพัน แล้วก็ มาถึงผมมาถึงผมปุ๊บเนี่ย ผมตั้งราคาไป สองหมื่นแปดพัน เขาก็ต่อราคาลงมาผมก็ได้กำไรประมาณ สามพัน นะเขาก็ซื้อประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน นี่แหละประมาณนี้ รวมส่งนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า ตอนนี้ เมื่อวานเนี่ยพูดถึงเมื่อวานนี้นะ ในวันที่ห้าใช่ไหมเมื่อวานวันที่สี่ นะ ตอนนี้มันราคาแสน มีซุ้มใหญ่ชนแพงมาให้ราคาแสน เขาเขาก็ยังไม่แบ่งผม ผมก็เลยตื่นเต้นมากเลยอยู่ทำคลิปสักหน่อยนึง มันเป็นไปได้ไก่เริ่มต้น เจ็ดพัน ในข้ามคืนเป็นราคาแสนนะครับมันอยู่ที่ว่าสายตาเราคัดมาเนี่ยมันนี่คือเก่งเราแล้วนะนี่คือ ผมก็เลยตื่นเต้นว่ากูกูก็ดูไก่ออกเหมือนกันเว้ย เออดูไก่ราคานะเท่านี้เนี่ย นะเป็นราคาหลักแสนได้ ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะใครจะเอาไปขายเป็นแสนโอ้ยผมซื้อมา สองหมื่น นะโอ้โหผมเอาไปขายแสนผมได้รับกำไร แปดหมื่น นะเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นหรอกผมคิดว่าอ่ะคนที่เขาซื้อเราไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาซื้อเราอีก นะครับผมเขาก็ได้กำไรเขาเข้ามาซื้อเราไปอีกเขาก็มาตามกลุ่มเรามาอยากได้ไก่เรา ในกลุ่มในสายตาที่เราคัดลง นะครับตัวถูกตัวแพงมีครับตัวไหนมันแพงกว่าความเก่งมันก็ไม่ไม่ต้องซื้อครับตัวไหนมันถูกกว่าความเก่งมันค่อยเอานะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับก็มาแจ้งข่าวสาร โดยคร่าวๆนะครับตอนนี้มีกลุ่มนายฮ้อยนะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปในกลุ่มผมได้นะครับอาจจะเป็นใต้คอมเมนต์ต่างๆหรือว่า ใน TikTok ก็จะเป็นลิงก์อยู่หน้า TikTok ผมจะมีลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ให้เข้า มีกลุ่มให้เข้าอยู่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับ ใคร สนใจอาชีพนี้นะครับนะในมุมนึงนะครับในมุมนายฮ้อยไก่นะครับ นะท่านอาจจะไม่มีที่เลี้ยงมีอะไรท่านซื้อกินกำไรก็ได้หรือท่านมาจับผ่านก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้มีลูกค้าก็ว่ากันไปนะครับนะ อืม ถ้าท่านมีลูกค้าในมืออยู่แล้วนะครับสามารถสามารถสามารถทำได้ซุ้มฟาร์มที่มี เอฟ ซี ติดตามเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเอาไปลงกลุ่มท่านอะไรท่านนะครับ บวกกำไรไปนิดหน่อยได้หมดเลยนะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ